Yamaha PSR 340 นะครับ เหมาะไว้สำหรับเล่นสำหรับฝึกใช้แห่ ได้ทุกสไตล์เลยนะครับ ดังทุกคีย์ดีทุกปุ่มนะครับผม พร้อมจังหวะไทย 20 กว่าจังหวะ และมีดี้นะครับผมให้ไปพร้อม โหลดเล่นไปเลยครับ คลายเหงาได้ใส่ถ่าน เอาไปเถียงนาได้สบายๆเอาเข้าสวนเข้าไร่ได้ นะครับขายกันราคาไม่แพงครับ กับ Yamaha PSR 340 เครื่องนี้นะครับ พกพาง่ายนะครับผมสภาพ 85% นะครับ ใช้งานสบายๆนะครับผม นะฮะ ใครสนใจอยากได้ Yamaha PSR 340 เครื่องนี้นะครับ นะฮะ โทรได้เลยครับกิ้งกลางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี 065-112-5849 นะครับผม นะครับมีฟังก์ชันมีสไตล์ นะครับสบายๆครับรุ่นนี้โหลดเล่น ได้สบายนะครับเอาไว้ฝึกได้นะครับผม นะครับผมนี่ฮะ ปุ่มกดทำงานดีจอภาพสดใส โทรได้เลยครับ 065-112-5849 ครับผม เชื่อ อายจนทนได้พอเอา ซื้อวันนี้ใส่ถ่านให้อีก6ก้อนนะครับ โหลดจังหวะลงได้เก็บไว้ได้ในเครื่องสบายๆ ในราคาเด็กๆครับเด็กๆใช้เลยนะฮะ ไม่แพงครับกลางมา 065-112-5849 ครับขอบคุณครับ